เจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านนะ วันนี้ก็จะพาญาติโยมมา ดูหุบเขาโยมนี่ดูรอบๆนี่ บริเวณรอบๆนี่ชี้หันไปรอบๆนะ โอ้โยมนะเป็นหุบเขาที่ นะใหญ่มากเลยนะตอนนี้อาตมาก็เพิ่งเคยมาโยม ทางก็จะซับซ้อนลำบากหน่อยโยมเมื่อกี้ก็รุมานะตอนนี้เราก็นะจะเดิน
โอ้ ทางเนาะ
นะ เข้าไปก็ลำบากหน่อยโยม อาตมามีวิชาทำให้ตัวผอมได้โยมนะ ถึงตัวอาตมาจะใหญ่นะ แต่ว่าตรงนี้ก็ นะตันแล้วนี่เข้ามาดูตรงนี้ นะ ทางข้างในนี้ก็ตัน <laughs> นี่บรรยากาศรอบๆ
เจริญพรเนอะญาติโยมวันนี้อาตมาก็อยู่ที่สวนอุทยาน
โอ้เสียง ก็กังวานหวานแววนะ
จังหวัดเลย
<laughs> แล้วมันก็ทำให้เสียงมันสะท้อนกลับมาหาเราคืนโยมนะครับ
ที่เราก็มา ศึกษาเส้นทางศึกษาธรรมชาติ
เดี๋ยวอาตมาจะลองตะโกนดูนะ
ญาติโยมมาดูนะเราจะต้อง
ฮัลโหลฮัลโหล
ใช้วิชา
มันมีรูด้วยฮัลโหล
การทำให้ตัวผอมนะใครที่
ตอบกลับ
ฮัลโหล
มีสรีระ
มาฮัลโหลคืนทำไงนี่หลวงพี่
หุ่นไม่ดีคงจะมาไม่ได้แสดงว่า
นี่
เรานั้นหุ่นดี
นี่โยม
ในญาติโยม
ภาพบรรยากาศรอบๆนี่ก็เป็นนะหุบเขานะเดี๋ยวจะพาเดินไปนะดูทางโน้นอีก
ก็จะมีแรง นะ แล้วกลายพันธุ์มาหลายร้อยหลายพันแสนล้าน
นะเข้าไปทางไหนอ่ะ
ทางนี้หลวงพี่
ปี
อ๋อนี่
ตรงนี้ก็จะเป็นทางสาม
รอดดีแหละ
นี่
แพร่ง
เอาหลวงพี่ไป
เดี๋ยว
ญาติโยมไป
ก่อนนะ
จะพา
ซ้ายหรือไปขวา
รอดดีเด็
ญาติโยมมาลอดทางนี้
อ๋อไปทางนี้เนาะ
ทางนี้ก็ตันแล้วนะโอ้มีหอยอันนั้นด้วยนี่
เราก็มากับหลวงพี่ทางโน้นอะโวคาโดนะแล้วก็สามเณร
นี่ จะเป็นหอย
หอย
ของทาง
เขา
ทาก
ลูกนะ
เฮ้ยหลวงพี่ก็
นี่
นี่ญาติโยมเอ้ย
โอ้ทำบาปสัตว์
ไม่ใช่มันตายแล้ว
อันนี้ทางไหนนี่ทางลิงหรือเปล่านี่
วันนี้ก็จะมีทวันเอาไว้ให้เราปีนเขาประโยม
อันนี้ใครรอดวะนี่ลิงเหรอ
อันนี้ก็ นี่ โอ้
กว่าจะมาตรงนี้ได้ก็ต้อง
เดิน ยากลำบากโยม นะไม่รู้ตอนไหนจะ
มีความทุลักทุเล
ถึง ทางพ้นนี่ดูโอ้ดูแสงโยมนะนี่ บรรยากาศตอนนี้นี่
พอขึ้นมา
เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่
เราก็ได้รับอากาศอันสดชื่น
เดี๋ยว
กระตุ้นปอด
ไหนจะถ่ายติดวะให้ผมเดินไปก่อนนิดนึง โอ้ เวอร์โยมเวอร์
ลื่นเนอะ
นี่ต้องระวังนะโยมนี่
ไปชมด้านบนว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะ
บรรยากาศในตอนนี้ โอ้โห นี่โอ้มีแบบเป็นถ้ำเป็นช่องเป็นล็อกๆนี่เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้เหมือนเขาเรียกว่าเขาวงกตนะ
เออ
นี่ เหมือนเขาวงกตนะเขา
เนยต่อ
สัตตะ นาคูหาสัตบันนาคูหาโยม แต่วันนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นนะทาง ตัน
เอาเราไปไหน
ขึ้นไปต่อไม่ได้แล้วเราก็ต้องขึ้นมาทางนี้ซึ่งจะหมดทางไปแล้วฮะมา เดินมาโอ้โห
โอ้โห
นะหินนี่หินเป็นหินย้อยหินหยดหินย้อย นี่ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงนี้แล้วโยม นะ คุ้มค่าโยม โอ้ยนะ
โอ้ย
ก็ทรมานทรกรรม
ขึ้นยากแท้
เดิน มาทางนี้ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆบรรยากาศรอบๆข้างนะ ที่จะทำเป็นทางเดิน มีที่ให้นั่งพักกระดูกไก่อันนี้ก็จะเป็นต้นกระดูกไก่ นี่เดี๋ยวจะพาเดินมา
ดูเหมือน
เช็คชม นี่เป็นทางออกโยม นะ เอสแปลว่าออก นี่ เดินมาตามช่องเขา
ลำเนาไผ่
แล้วย่ามผมอยู่ไหน
ส่งไปให้ใครล่ะ
ตรงย่ามพี่อยู่ไหม ไม่อยู่อยู่ตรงนั้น เราถึงทางออกยัง นี่เราได้ทัศนะสัญจรโยมนะเที่ยวเร่ร่อนทุเรศ ไปยังเขตเขาแดนมงกต เก้าบรรพตสัทธบันคูหานี่จะเป็นลูกศรชี้ให้เราเดินทาง ไปเขาบอกว่าอย่าเดินทาง โอ้เขาบอกว่าการที่เราเดินทางไกลนั้นโยม โอ้มีเป็นรูๆเป็นช่องๆด้วย เดินทางไกลนั้นต้องใช้ทั้งแรงกายและแรงใจ หากเรามีแต่แรงกายแต่ไม่มีแรงใจก็ยากที่จะไปถึง <coughs> โอ้
ขึ้นอยากขึ้นยืน
นี่ ทางนี้ก็จะเป็นทาง ไปโยมเดินมา เป็นหินที่แข็งมากเลย นะห้ามเอาหัวชนนะโยมนะ
แม่ตีหินไหนเลยลูกพี่
ถ้าใครเอา
<laughs> ทุกหินอ่ะ
โอ้ยนี่โอ้ดูยอดยอดเขา ใบไม้ร่วงหล่นหายไปไหนนี่ใบไม้ร่วงหล่นไป <laughs> มันจะหายไปไหนโยมแล้วก็มีพวกไส้เดือนพวกแมลงมอดแมงงอดตรงนี้เลยโยม แล้วก็อาจจะเกิดเป็นเห็ดนะ นี่ ตอนนี้เราได้เดินทาง นะใกล้มาถึงทางออกแล้ว
ทางดูสนมไง
เพราะทางเดิน เลี้ยวลับซับซ้อน หมุนเวียนเปลี่ยนไป นี่ ตอนนี้ ทางไปทางไหนนี่ เราต้องไปตามทางนะโยมนะ ถ้าเราหลงทางนี่ก็จบเลย ไม่รู้จะไปโผล่ที่ไหน นี่อันนี้ ทางข้างบนโอ้ ถึงบนแล้วโยมนะ เดี๋ยวก็จะมีรถรอรับเราอยู่ แต่เราต้องจ่ายค่านั่งรถ ระบบนิเวศเขาหินปูนอ๋อเป็นหินปูนเหมือนฟันไหม อันนี้ก็เป็นมีหินปูนอาจจะเป็นฟันยักษ์ใหญ่ โอ้มีเห็ดด้วยนะนี่ โอ้บรรยากาศ ดูเป็นช่องๆเลยเนาะ
ใช่ลูกพี่
นี่เป็นล็อกๆนี่ มีบรรยากาศรอบๆข้างโยม ก็ไปทางไหนมั้ง
เสียงอะไรร้องลูกพี่
เสียง
ข้างคาวหรือเปล่า เวียนแม่นจะแก้
เต็มใช่เสียงอันนั้น
ข้างคาว
เสียงค้างคาวไม่ใช่ เสียงลิง
ไม่ใช่
เสียงลิง ตอนนี้เราก็เดิน อันนี้จะเป็นกล้วยป่านะ พันธุ์กล้วยป่า Stone Forest Stone Forest นี่บรรยากาศนะหุบเขา นี่ที่พาเรามาเดินชมดู บรรยากาศหิน โอ้สวยสดงดงามมาก กดถ่ายรูปให้พี่หน่อย เราก็ถ่ายวิดีโออยู่ด้วยก็ไม่ต้องหยุดหรอกมันจะมีที่กดให้ไหมข้างๆนะ
ไอ้ปุ่มสีขาวนะ
ปุ่มสีขาวๆนั่นเลย ถ่ายรูปก่อนโยมนะ ไว้เป็นที่ระลึกอู้สุดจักตะปู โอ้เหลมเท นะเดี๋ยว นี่
หนึ่งสองสาม
ครับผมนะ
เอ้า มันจะไม่ขึ้นใช่ไหม
ไม่ขึ้น
อ๋อ
หยุดแล้วบอก
ไม่
ถ่ายวิดีโอไปเรื่อยๆถ่ายดีๆถ่ายดีๆถ่ายให้มันตรงกล้องยาวเขียบไปเขียบมานี่ดูบรรยากาศ
ไปกดสิไปกดขานี้ใช่ไหม
ดูหินนี่ก็พา เนนในการถ่ายวิดีโอด้วยโยม <laughs> นะ เรารู้จักวิธีการถ่าย แล้วมันจะลายตาถ้าเราสะบัดกล้องไปมาไปมานะคนดูก็จะเฮ้ยสุดเลยอะไรโอ้ใช่โอ้โยมตกใจหมด นะ นี่ก็เดินไปทางนี้มีขึ้นอีกแล้ว ขึ้นบันไดอีกแล้วโอ้ย นี่ที่อาตมาจะพาเดินชมไปเรื่อยๆนะ เที่ยวถ้ำเที่ยวป่า อย่างนี้แหละโยมเอ้ยนะ ดูเนอะนี่โอ้โหเขาเรียกว่าเขตเขาคุนหมิงโยม นะข้างบนนั้นก็จะเป็นที่ถ่ายรูปบ้าง
เหาะหาย
หายไปไหนแล้วไม่รู้ โอ้ รุ่ง ข้างบน
เหมือนตอนไปเที่ยวนั้นเลยอ่ะทางขึ้นตรงเนี้ยขึ้นอันสุดท้ายอ่ะ อย่างนี้แหละ
โอ้ เป็นที่ได้มานะครับโอ้โหบรรยากาศในรอบๆเลยนะโยม มีต้นลำเจียก ถนนหัวคุนหมิงเมืองไทย เราตามพระเยงนี่ มีต้นปรองด้วยเดิมปรอง เอาเองหูเอา เนื้อโยม เอามือ นะ บรรยากาศรอบๆอะไรบัดเรียตอนนี้มันรั่วเต้โยมเงือบ แน่นอน นี่ไม่มีทางรั่ว
มันพี่
นี่
ตรงนี้ก็
บรรยากาศโยม
ประดาตัวแบบนี้ทำไมเนาะแปลก
นี่ โอ้โห บรรยากาศสวยสดงดงามมี นะ รอยหิน นะข้างล่างก็จะมองไปเห็นนะต้นไม้ใบหญ้า นะนานาพันธุ์ โอ้ อันนี้จะเป็นรูปทรงหิน นะ ที่นะก่อตั้งกันมา ยังก็อยู่ประเทศจีนเลยนี่ นะ หินนี่สวยงามมากโยม ก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกคนไว้เพียงเท่านี้ นะเดี๋ยวรอบหลังจะได้มา นำเสนอนะมา ให้ดูได้ชม นะกันอีกในภายภาคหน้า ขอเจริญพร
แต่ไหนเอง
នេះเด้อโยมเอ้ย នេះ <laughs> អារាមគយឃើញនេះ មើលណែ អូ ល្អខ្លាំងណាស់ យ៉ាងកនៅប្រទេសចិនចុះโยม ណាមឃើញភ្នំ តែនេះគេហៅក្បាលនើកโยม អានេះក្បាលเต่า នេះល្អណាស់ บรรยากาศรอบๆ นี่ ก็ตอนนี้ก็อยู่คุนหมิงโยมนะ คุนหมิงนะ คุนหมิงเมืองไทยนะ คุนหมิงก็คิงคองนี่ เด้งสะดอยនោះ អូ មើលភ្នំគេโยม តពីកណត់កើតមកនេះក៏មានโยมគេមកเที่ยวนะ ក៏ពីកពឿនโยมนะ នេះ អូ บรรยากาศ មានដើមឈើណា វាក៏ធម្មជាតិតើនេះ ដើមឈើនេះ គឺទីមានអារ៉ាយកមកដាំទេវៈណា គេយកដាំផងហើយ គេយកដុះទុក វាដុះខ្លួនឯង នេះវានៅអញ្ចេះ អូ មើលណែ ស្នំណានេះ វាក៏គេចាត់សรรធម្មជាតិโยม នេះ ឃើញទេនេះ គេក្រម គេក្រមមានថ្ម បើរណាធ្លាក់ទៅក៏ប៉ះដូនហ៊ីនថេងเลยเนาะនេះ អូ មើលบรรยากาศรอบๆ บริเวณรอบๆ នេះ នេះនៅមកមើលโยม រណាមเคยឃើញเนอะนี่นะ ใครไม่เคยเห็นไม่เคยเจอนะ นะ นี่ អូ ស្នំណា ចម្រើនពរเนอะโยมเนอะ នេះនៅមកមើលឃើញប៉ុណ្ណេះហើយ នេះเด้อโยมเอ้ย พ่อแม่พี่น้อง ปู่ย่าตายายนะ วันนี้ก็นะ ไม่ต้องตายก็ได้มาขึ้นสวรรค์ <laughs> โอ้ ไม่ใช่เนอะ นะ วันนี้ก็នៅที่คุนหมิงโยมนะ คุนหมิงเมืองไทยนะ อยู่ที่จังหวัด เลย จังหวัดเลยโยมนะ มาทีไรก็เตลิดทุกที เพราะอะไรเลยนะ นี่ก็บรรยากาศนะ ก็មានគេមកเที่ยวมาชมบรรยากาศ ក៏មានថ្មល្អโยม គេឲ្យមកមើលថ្មโยม ពីដើមក៏ប្លែកใจខឹងគេ គេនៅមកមើលថ្ម ក៏โกรธเขา เห็นเขาพามาดูหิน แต่พอได้มาดูได้มาชมแล้วก็นะ ทีนี้ก็ โอ้ย หายโกรธเลยนะ นี่นะ บรรยากาศនោះ មើលเด้อโยม នេះ ត្រេះក៏កើតស្ដីទេណា នេះ អូ บรรยากาศនេះ ថ្មក៏ នេះ លោកនេះក៏នេះโยม នេះនៅមកមើលថ្ម គេថាគេឃើញមកយូរហើយโยม เขาบอกว่าเคยมานานแล้วนะ
ประมาณไหน ครับ ตอนผมอายุประมาณวัยรุ่นน่ะ
อ๋อ ตอนวัยรุ่น ตอนត្រេះចាស់โยม ចាស់វរ ก็แก่แล้วนะ นี่ นี่ก็នៅមកមើលเนอะ นี่บรรยากาศนี่ ตอนนี้นะ ทางนี้ก็គេហៅថាเต่าโยม มีหัวเต่า กระดองเต่าด้วย แล้วก็กระตุยเต่านะ หาง มีมือนี่ អារាមเคยឃើញ គេថារីវិលឲ្យផងណា <laughs> នេះមើលឃើញรอบๆ ទៅនេះ អូ អារាមเคยឃើញเนอะ នេះស្រុកក្រៅណាโยมนะ ថ្ងៃនេះអាត្មាក៏คนกรุงเทพហើយ ได้มาเห็นนี่ ឃើញទេនេះ เกิดតែបាទ កើតคนบ้านนอกที่ไหนนี่ <laughs> បានមានឱកាសមកមើលមកឈុំโยม ក៏ជៀបរត់មកណាគីហើយណា ក៏ให้ติดรถมาด้วยนะ ថាចេះណា គេថានៅស្រុកក្រៅមិនเคยបានឃើញស្ដីណា ក៏อยู่บ้านนอกนะ ไม่เคยเห็นอะไร เขาก็เลยพามานะ เที่ยวชมบรรยากาศ นะทางนู้นก็จะมีนะภูเขาล้อมรอบโยม นะจังหวัดเขาก็ภูเขาเยอะนะไม่เหมือนของเราโยมนะของเราก็ยังมีเหมือนกันนะมีกระโดง มีภูเขาพนมรุ้ง นะ <laughs> นี่มือบรรยากาศรอบๆนี่สรู้แล้วเฮ้ยโยมเอ้ยมามือเนอะนี่รามจองคืนโยมนะต้องมาสัมผัสด้วยตนเอง นะถึงจะได้รับรู้ซึ่งอรรถรสแห่งธรรมชาติ <laughs> เจริญพร นี่บรรยากาศโยม นี่บรรยากาศรอบๆ